ครับผมและตอนนี้ น้ำยาข้าวปุ้นเท่ากับเซตแล้วครับ ใส่ลูกชิ้นปลานะครับ ตอนนี้กำลังจะปิดท้ายด้วยต้นหอมและใบมะกรูดนะครับผม ใส่ลงไปครับผม สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเก่ง Channel อีกแล้วนะครับเมื่อนี้ในช่วงทำเองกินเองนะครับผมสิพาไปหาแนวกินเที่ยงนะครับวันนี้ขอเสนอเมนูข้าวปุ้นนะครับ สิเฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทินั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขั้นตอนแรกได้รับมอบหมายให้ไป ผ่าบักพร้าวเตรียมกะทินะครับผม ไปเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ห้ากับไปผ่าบักพร้าวกันเลยครับ มีดพร้อมมะพร้าวพร้อมนะครับ ใส่จักหน่วยครับ วันนี้เราจะใช้แค่ลูกเดียวก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมต่อไปเราก็โปะเลยนะครับ โปะเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผมต่อไปก็สิไปขูดนะครับ ขูดแล้วก็คั้น ทำกะทินั่นเองนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็สิมาเริ่มขูดมะพร้าวกันนะครับผม นอกจากเราจะใช้ลิงเก็บมะพร้าวแล้วเรายังใช้กระต่ายขูดมะพร้าวด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้ามาเริ่มขูดเลยครับ ตอนนี้เราก็ต้ม เครื่อง น้ำยาขนมจีนนะครับผม ก็จะใส่ปลาทูใส่พริกใส่กระชายนะครับก็จะมีหอมแดงนะครับ ต้มลงไปพร้อมกันนะครับแล้วเราก็จะเอาออกมาตำนะครับ ตอนนี้กำลังเดือดนะครับผม ตอนนี้เราก็ตำเครื่องแกงนะครับผม เราจะใส่กระชายพริก หอมแดงเนื้อปลาทูที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็จะไปใส่ในหม้อกะทินั่นเองครับ
หอมนะ
ตอนนี้เราก็เริ่มผัดเครื่องแกงใส่กับกะทินะครับ
เพิ่มความหอม
ให้ให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับผม
อืม
ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสูตรของเชฟน้อยนะครับ
อืมสิหอม
import สูตรมาจากนนนารายณ์นั่นเองนะครับผม
กะทิก็สิหอมเพราะหัวกะทิผัดก่อนนะ
ครับผม ตอนนี้ระหว่างรอน้ำยาเสร็จนะครับ ระหว่างรอน้ำยาขนมจีนนะครับ เรามาเตรียมผักเครื่องเคียงรอนะครับ รอแม่ครัวนะครับ เขาทำน้ำยานะครับ เราก็มาเตรียมผักรอแล้วกันนะครับผม แผนกหั่นผักนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมผักเคียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีปีกล้วยนะครับผม
เฮ้ยถั่ว
ผักกะหล่ำครับ บักทั่วฟักยาวนะครับ แล้วก็ผักอีตู วันนี้มีอยู่สามผักนะครับสำหรับเมนู ขนมจีนน้ำยากะทิในมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งน้ำยาครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ เราไปดูกันครับ ครับผมและตอนนี้น้ำยาข้าวปุ้นเฮาก็เสร็จแล้วครับ ใส่ลูกชิ้นปลานะครับ ตอนนี้กำลังจะปิดท้ายด้วยต้นหอมและใบมะกรูดนะครับผม ใส่ลงไปครับผม
คนค่ะ
เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับน้ำยากะทิเฮานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมแบบ Full เอช ดี นะครับ ตักกันเลยครับ นี่ครับ
สาวเจยกับสาวเจยเด้อเสียกู
โอเคครับผม ครับผมและตอนนี้ข้าวปุ้นเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขนมจีนน้ำยากะทินะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
กะทิ
น้ำยาเข้มข้นนะครับผม
กะทิจาก
เครื่องเคียงเราก็มีผักอยู่สี่อย่างนะครับก็สิมีปีกล้วย ถั่วฟักยาวกะหล่ำนะครับ ผักอีตูนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผม ครับผมสำหรับช่วงทำเองกินเองในมื้อนี้นะครับ กับเมนูข้าวปุ้นนะครับผม ขนมจีนน้ำยากะทิในวันนี้นะครับผม ผมก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเก่ง Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังสิพาไปเบิงอีหยังก็ฝากพี่น้องติดตามนำนะครับสำหรับมื้อนี้ผมขออนุญาตไปกินขนมจีนก่อนแล้วกันนะครับพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม